Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่ส่งลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ส่งพ่อหน่อยไปรับวัคซีนเข็มที่สี่ ที่แหลมทองนะคะ พ่อหน่อยไปฉีดวัคซีนเข็มที่สี่แล้วนะคะ ไม่รู้ว่ารับไฟเซอร์หรือว่ารับโมเดอร์นา แม่นี้จะมาแวะซื้อแจ่วบอง แจ่วบองร้านป้าสมัย ขับรถผ่านลองมาแวะดูว่ามีอะไรแซ่บๆกินหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้พ่อหน่อย พ่อหน่อยอยู่บ้าน พ่อหน่อยมีนัดฉีดยา อืมเขาก็ไปฉีดยาวัคซีนไปแต่เช้าแล้วไปรอคิวตั้งแต่หกโมง ส่งลูกเสร็จโน่นนั่นนี่ก็ แม่นิมาหากับข้าวให้พ่อหน่อยก่อน ผักเสียผักอะไรนะ
ผักแป้น
ผักแป้นเหรอ
เออผักแป้น
ผักแป้นดองเนี่ยนะ
แมน
มีเมนูปลาบึกด้วยค่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันอะไรอ่ะ
ปลาบึก
ไม่ได้มาดิ พรุ่งนี้โรงเรียนปิดอ่ะ
นี่เป็นวันหยุดนะ เป็นวันหยุด
อันนี้หนู เอาไปกินกับแจ่วเนี่ยนะใช่ไหมคู่กันใช่ไหม
อืมอืม แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่หน่อไม้ดองป้าทำเอง
เอาเอาให้หนูถุงนึง แกงหน่อไม้ดองแซ่บแซ่บกลิ่นหอม หอมดอกไม้ดองมันทำเองใช่ไหมป้า
ทำเองทำเอง
เดี๋ยวไปนึ่งข้าวเหนียว วันนี้จะนึ่งข้าวเหนียว
นะ
วันนี้แฟนอยู่ เอาปลาดุกให้น้องนนท์ตัวนึงเอาปลาดุกตัวหนึ่งป้า เอาตัวนี้ มีหลายอย่าง
ตัวไหน
ตัวกลางอ่ะ อืมเนี่ยป้าสมัย อาหารจะป้าบ้านป้าอยู่จังหวัดอะไรนะ อยู่ร้อยเอ็ด บ้านป้าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด อ๋อที่หายไปหลายวันนี่คือกลับบ้านมา
ใช่
อ๋อ โอเค ได้แล้วกับข้าวได้น้ำพริก ได้แกงได้ปลาดุกให้ลูก ไปเก็บตังค์อืมได้แล้วไป
เต็มเลย มันจะมี
<laughs>
เนี่ยขนาด
แวะซื้อทุเรียนอะไรคะลุง แวะซื้อทุเรียน ลุงเอาให้ชิมก่อนอันหนึ่งอีกว่ะ
เออ เปิดของทวงก็ได้ให้ โอ้โหเนื้อมันแห้งดีอีก
<laughs> อืมเนื้อมันแห้งมันทำมันแบบว่า
ไม่ได้ร้องกระดาษมาด้วยนั่นน่ะเอาวางหน้าหน้ารถมา เนื้อแห้งมาก อืม กินจนเบื่อหมดแล้ว กินเบื่อเลยทุเรียนนี่ไปสวนอีกแล้วเนี่ย
เอ๊ะแล้วคนเขาฉีดวัคซีนเขากินได้ปะเนี่ย
ได้ไม่เป็นไร ได้
แฟนไปฉีดวัคซีนวันนี้ เราก็ซื้อทุเรียนมายั่วมันอีก กลัวมันเป็นไข้ไงไม่ให้กินดีกว่าเนาะ
กลัวร้อนเนี่ยฮะ กลัวเขาร้อนเกินอ่ะ
ไม่ให้กินดีกว่า
อันตราย
เรากินเอง พี่ที่มันแตกนั่นคืออะไรอ่ะ
เต็มที่
อืมอืมอืม
แก่จัดเนี่ยที่แบะเงี้ยดิเนี่ย
อ๋อ
เนื้อมันแห้ง
สุกเต็มที่เลยคือเนื้อแบบ
แห้งเนื้อแห้งไม่มีแค่
สามอย่าง มาซื้อติดตู้ไว้ อยากเมื่อไหร่ก็เดินไปกิน ไอ้ไอ้เงาะนี่ลูกชายชอบมากเลยนะ วันนั้นซื้อไป กินหมดเกลี้ยง
เรียนอยู่ไหนอ่ะ
เรียนอยู่อัสสัม
อ๋อ อัสสัมชัญ
ไปเตะบอลแล้วข้อเท้าแพงพรุ่งนี้ขอลาได้ไหมแม่วันนี้
หลานผมสอนอยู่นะคนงั้นนี่
ริมคลองใหม่สวยค่ะทุกคนนะ เป็นแนว ไม่ให้คนไปหาปลา สีแดงๆน่ะ คือเสา กันแนวกันรถตกเพราะว่าแถวเนี้ยเกิดอุบัติเหตุรถตกบ่อย คลองเนี้ย คลองคลองกินคน แม่ กลัว กลัวกลัวเด็กออกบ้านมาจะสั่งรปภไว้ ไม่ให้ออกบ้าน สั่งไม้ตียุง สั่งไม้ตียุงค่ะถูกเก้าสิบแปดบาท ซื้อไว้สองอัน อันนั้นเอาไว้ในห้องนอนขี้เกียจย้ายไปย้ายมา คือที่เนี่ยค่ะการรักษาความปลอดภัยของเขาอ่ะ คนจะเข้าจะออกต้องสแกนนะคะ ถ้าคนนอกเข้ามา หรือแม้กระทั่งรถขนส่งเขาจะไม่ให้เข้ามาในบ้านเลยค่ะ เขาจะไม่ให้เข้ามาในบ้าน จะเอาลงไว้ที่ป้อม จดหมายไปรษณีย์ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้เข้าบ้าน ให้แต่เจ้าของบ้านเท่านั้นที่เข้าบ้าน ถึงบ้านแล้วโอ้ย ตลอนตลอนตั้งแต่ หกโมงครึ่ง นี่แหละค่ะภาระหน้าที่แม่บ้าน เอฟ ซี บอกว่า แม่นี้เก่งจังเลย ขับรถเป็น พ่อหน่อยสอนเหรอ No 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 แม่นี้ขับรถเป็นตั้งแต่อยู่มหนึ่งแล้ว มหนึ่งมสองมสามนี่ แม่นี้ขับรถช่วยพ่อช่วยแม่ ไปทำงานแล้วไม่รู้จัก ได้มังคุดได้ผลไม้ได้เงาะ ไส้กรอกของน้องนนท์เอาไว้ทำข้าวผัดนะแม่ นี่ค่ะน้องนนท์กินนมแบบนี้ เอาไว้ใส่กระเป๋าไปโรงเรียนมันง่ายมันสะดวก กระเป๋าเก็บความเย็นนะ กระเป๋าเก็บอุณหภูมิ อันนี้พ่อหน่อยกินแม่นิกินนะวิตามินซี ขนมไมโลน้องนนท์ชอบซื้อ เนี่ยเนี่ยเขาชอบกิน ไปค่ะเข้าบ้านกัน ปิดบ้านเงียบเก็บ น้องนนท์กินไก่ทอดเมื่อเช้า กินข้าวไก่ทอด โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ขอบคุณนะคะที่ติดตามและรับชม อยู่ด้วยกันนะคะ เฮ้ย เหนื่อย บ๊ายบายค่ะทุกคน